159 บาท CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นร้านหนึ่งไม่ทักหาลูกค้านะจ๊ะธูป159 บาทจะส่งฟรีลูกค้าสะดวกใจ CF ไม่สะดวกใจไม่เป็นไรนะคะปล่อยผ่านได้เลยนะงวดนี้นะคะเราจะ จุดธูปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะงวดนี้ขอให้เฮงปังหมานหมานนะคะหนึ่งคิดว่างวดนี้ปู่จะต้องให้แน่นอนค่ะงวดนี้จุดรัฐบาลไทยค่ะแม่วันนี้ปล่อยรัฐบาลไทยลงให้ในกลุ่มก่อนค่ะให้ไปหาลอตเตอรี่ก่อนนะคะจะให้ไปหาลอตเตอรี่กันก่อนนะคะงวดนี้ <laughs> สิให้ไปหาลอตเตอรี่ก่อนพี่น้อง อ่ะ ใครอยากได้ธูป CF 159 บาทจัดส่งฟรี CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะ159 บาทจัดส่งฟรีค่ะ159 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้าใครรับพิมพ์ CF มาค่ะ159 บาทจัดส่งฟรี ต่อไปนะคะคนถามมาเยอะมากๆเยอะที่สุดเลยนะคะคนที่เดินทางมาหาที่มาที่ปู่นะคะมาที่วังปู่เนี่ยคนที่เดินทางมาที่วังปู่เนี่ยแล้วอยากร่วมสร้างองค์ปู่เนี่ยหนึ่งก็จะให้ เหรียญนี้นะคะตอบแทนกลับไปกับคนที่ร่วมสร้างองค์ปู่มานะคะคือใครที่ร่วมสร้างนะคะ199 บาทก็จะได้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ไป1เหรียญนะคะหนึ่งกำลังจะสร้างองค์ปู่นะคะแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงของฝนนะคะก็เลยยังทำอะไรเยอะไม่ได้เนาะก็อยู่ในช่วงของการออกแบบอยู่นะคะ ใครที่อยากร่วมสร้างองค์ปู่นะคะอยากเฮงอยากปังอยากหมาหรือเคยมีโชคลาภกับปู่แล้วอยากร่วมสร้างองค์ปู่บูชารุ่นมหาโภคทรัพย์รายได้ทุกบาทเรานำไปจัดสร้างองค์ปู่ทั้งหมดเลยใครอยากได้199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ FC ลาวสวัสดีคุณลินดาด้วยนะคะสวัสดีคุณลินดานะคะจันทวงศ์หรือเปล่าหนึ่งอ่านถูกหรือเปล่าไม่ถ้าอ่านผิดหรือยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะใครอยากได้นะคะใครอยากร่วมสร้างปู่และอยากได้เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรีค่ะรายได้ทุกบาทเรานำไปร่วมสร้างองค์ปู่นะคะซึ่งเป็นองค์สีดำนะคะที่เราใช้ขอพรกันนะหนึ่งก็ หนึ่งไม่รู้ว่าจะต้องเรียกว่าอะไรแต่หนึ่งรู้สึกว่าองค์เนี้ยเฮงปังหมานมากๆเลยนะคะใครอยากได้199 บาทค่ะใครอยากได้199 บาทเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะเน้นในด้านของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเน้นในด้านของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปังรุ่นหนึ่งเลยนะคะเป็นรุ่นที่ปังรุ่นหนึ่งเลยนะคะใครขอพรกับอะไรแล้วก็ไม่สำเร็จไม่สมดังปรารถนาลองมาขอพรกับปู่เลยค่ะปู่เมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้แน่นอนนะคะใครอยากได้ลูกค้าพิมพ์ CF มานะ100เน้นรอบปกติกับ VIP ค่ะพิเศษหนึ่งไม่เน้นนะหนึ่งไม่เล่นรอบพิเศษเพราะว่า หนึ่งเคยเห็นเขาโพสต์ประจานเกี่ยวกับรอบพิเศษอะหนึ่งก็เลยไม่ค่อยเล่นรอบพิเศษนะคะไม่เน้นรอบพิเศษเนาะ ใครอยากร่วมสร้างนะคะ199 บาทจัดส่งฟรีเหรียญปู่ทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วการันตีความเฮงความปังขออะไรไม่สำเร็จขออะไรไม่สมดังปรารถนาขอกับปู่เลยค่ะปู่อนันตนาคราชนะคะเมตตาประทานโชคลาภประทานพรให้แน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าปู่ไม่เฮงไม่ปังไม่หมานหนึ่งไม่สามารถสร้างปู่ได้ใหญ่ขนาดนี้หนึ่งไม่สามารถสร้างปู่ได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้หนึ่งกล้าพูดเลยนะคะหนึ่งสร้างปู่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากสร้างด้วยพลังศรัทธาของตัวหนึ่งเองแล้วก็ของลูกเพจเลยนะคะลูกเพจหลายคนมากราบไหว้มาขอพรนะคะดูได้เลยค่ะต้นไม้สวน ไฟโซลาร์เซลล์ของที่เขานำมาแก้บนบายสีหรืออะไรต่างๆลำแก้บนมีเกิดขึ้นที่ปู่ตลอดทั้งวันเลยค่ะตลอดทั้งวันและตลอดทุกวันเลยใครที่เดินทางมาช่วงนี้ก็จะได้เจอหนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งก็จะอยู่ที่ปู่ตลอดนะคะใครอยากเจอเข้ามาขอถ่ายรูปได้นะคะแต่หนึ่งก็อาจจะขอความกรุณาไม่ได้เปิดแมสเนาะเพราะว่าหนึ่งก็มีลูกเล็กนะคะก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงนะคะใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่199 บาทจะส่งฟรีค่ะลูกค้า CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะใครทักไปหาลูกค้ามิจฉาชีพค่ะเลขบัญชีอยู่ด้านบนรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มค่ะหนึ่งการันตีเลยค่ะลูกค้าคะขออะไรไม่สำเร็จขอปู่เลยค่ะปู่เมตตาแน่นอนค่ะขอปู่แล้วหนึ่งจะเฮงจะปังแบบหนึ่งเพราะหนึ่งบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่โคตรของโคตรปังของหนึ่งเลยนะคะและงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่า หนึ่งปังแน่นอนเพราะว่าครบตามที่ขอที่บนบานกับปู่ไว้แล้วนะคะ ออกพรรษาแล้วหมานแน่นอนแม่ ออกพรรษาแล้วหมานแน่นอนค่ะจะไปบวชวัดป่าพุทธเบิกไม่กล้าไปเลยค่ะคนติดเชื้อ100 กว่าแม่ คนติดเชื้อ100 กว่าเลยไม่ได้ไป <laughs> เลยไม่ได้ไปวัดป่าพุทธเบิกนะคะก็เลยคิดว่าจะแก้บนอย่างอื่นแทนนะคะ อ่ะธูป159 บาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ใบเฟิร์น CF แล้วทักไลน์นะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะจ๊ะรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ดึงเข้ากลุ่มในกลุ่มมีแนวทางวางให้ทุกหวยและทุกหุ้นค่ะในกลุ่มจะมีแนวทางวางให้ทุกหวยและทุกหุ้นฮานอยหนึ่งจะเน้นรอบปกติและ VIP นะฮานอยหนึ่งจะเน้นรอบปกติและ VIP ค่ะใครอยากได้ CF มานะคะ159 บาทธูปค่ะ159 บาทลูกค้าได้ไปแล้วจุดรอบเดียวถูก2ตัว3ตัวลูกค้าได้เกินค่าธูปแล้วค่ะ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะ199 บาทจัดส่งฟรีค่ะรุ่นนี้นะคะใครที่ร่วมใครที่บูชามาหนึ่งจะนำเงินนะคะทุกบาททุกสตางค์ไปสร้างปู่ขอบคุณคุณรัตดาธนวัฒน์นะคะหนึ่งจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปสร้างองค์ปู่นะคะเพื่อให้คนเนี่ยเดินทางมากราบไหว้มาขอพรกันต่อหน้าปู่เลยเนาะอ่ะใครรับพิมพ์ CF มานะคะต่อไปหนึ่งขอต่อที่หินถูกหวยเลยจ้ะลูกค้าถามหินถูกหวยกันมาตั้งแต่เปิดไลฟ์เลยนะคะอ่ะหนึ่งเนี่ยจะบอกก่อนว่า หนึ่งเนี่ย เจ็บปาก หนึ่งเนี่ย ขออนุญาต พูดนิดนึงนะคะ ไม่มีการปักลิงก์และหนึ่งไม่รับงานปักลิงก์เว็บพนันไม่รับงานปักลิงก์บ้านหวยใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เข้าไปแล้วปุ๊บจิ้มปุ๊บเป็นลิงก์เว็บพนันหรือลิงก์บ้านหวยเนี่ยนั่นคือของปลอมนะ เพจหนึ่งนะคะขายแค่เครื่องรางอย่างเดียวเท่านั้นนะคะรัฐบาล เลยจะดีนะจะได้หาเราโอเค รัฐบาลไทย ขอวันนี้ลงให้ในกลุ่มค่ะขอวันนี้ลงให้ในกลุ่มขอวันนี้ไม่เกินบ่ายสองลงให้ในกลุ่ม ขอวันนี้ไม่เกินบ่ายสองลงให้ในกลุ่มสวัสดีพี่คนบนฟ้าด้วยนะคะสวัสดีพี่คนบนฟ้าด้วยค่ะ สวัสดี 5,000 คนด้วยนะคะสวัสดี 5,000 คนดูนะ ใครอยากเข้ากลุ่มกด1มารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกด1มารอใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1ขึ้นมารอเลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปนอยก่อนนะคะให้แคปนอยก่อนนะทุกคนค่ะ หนึ่งจะเน้นปกติและ VIP พิเศษไม่เน้นนะคะพิเศษไม่เน้นนะคะ โอเค หนึ่งจะเน้นรอบปกติและ VIP นะ ไอ้รักแม่น้ำหนึ่งขอบคุณนะคะ ทุกคนคะแคปหน้าจอค่ะนอยนะคะนอยนะฮานอยฟันที่7นะคะวิ่งรูด7และ4ค่ะเน้น74 49และ79ค่ะเน้น74 49และ79ค่ะฮานอยแคปหน้าจอค่ะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมารอนะคะใครรอเข้ากลุ่มกด1ขึ้นมารอนะคะใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่นะคะกด1ขึ้นมารอเลยนะคะ ใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่กด1ขึ้นมารอลาวงวดที่แล้วฟัน9นะคะฟัน9มา96นะคะเดี๋ยวงวดนี้1ฟันให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ 5,100 คนดูนะคะวันนี้วันทำงานก็ยังมีคนเข้ามาดู ที่อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างฝนตกน้ำท่วมกันไหม ด่านขุนทดนะคะน้ำมาเยอะมากเลยนะคะสงสัยจะได้ออกโรงอีกแล้วค่ะรอบนี้ ไม่ได้ออกจากโลงศพนะคะหมายถึงว่าออกไปช่วยเขาน้ำท่วมอะค่ะ หรือว่าจะต้องซื้อเรือมาไว้แบบว่า นอนเองก็ไม่รู้ <laughs> ว่าน้ำมาเยอะมากนะคะรอบนี้ อ่ะ สวัสดี 5,000 คนดูค่ะ กลุ่มที่1 ถึง 500เดี๋ยวรอนะคะรอจนถึงวันที่20ถ้ามันไม่ลบก็คืออยู่กันตามปกติเลยนะถ้ามันไม่ลบถ้ามันไม่มีปัญหานะคะหรือว่าบางกลุ่มมันอาจจะแนวทางส่งไม่ไปนะคะเดี๋ยวเรากำลังดำเนินการแก้ไขและขอให้มันแก้ไขได้เพราะหนึ่งไม่อยากเสียสมาชิกเยอะๆจำนวนนี้ไปนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มลูกค้าฟังให้ดีค่ะ กลุ่มของหนึ่งนะคะ จะไม่มีการเก็บค่าเข้ากลุ่ม ลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่ม คือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งเท่านั้นสวัสดีพี่พระจันทร์สีน้ำเงินค่ะ อยุธยาโอ้โหอยุธยาน้ำท่วมไหมคะอยู่ศรีสะเกษแม่ฝนตกหนักมากท่วมไหมคะพี่ที่นี่ท่วมแล้วค่ะด่านขุนทดท่วมแล้วนะคะ จะเปลี่ยนจากขับรถเป็นขับเรือแล้วค่ะ ตอนนี้โชคดีขับเจ็ตสกีเป็นนะคะ โชคดีว่าขับเจ็ตสกีเป็นสิไปซื้อเจ็ตสกีมาไว้ให้ลูกน้องแล้วค่ะซุมือลูกน้องสิพายเรือมาเฮ็ดงานแล้วค่ะน้ำมันท่วมหลายค่ะ มันมาไว้โพดค่ะ แต่คุณทศหนักมากจริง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 นะตอนนี้ด่านขุนทดหนักมาก เมื่อวานนี้ไปมาก็คือแถวบขสแน่นเอียด อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มคือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า CF แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะ ร้านหนึ่งจะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะ ใครทักไปหาลูกค้า นั่นคือมิจฉาชีพ บัญชีหนึ่งใช้บัญชีเดียวเลยลูกค้าย้ำแล้วฟังให้ดีนะ ใช้บัญชีเดียวค่ะ บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 มีบัญชีเดียว ไม่มีบัญชีแอดมิน ไม่มีบัญชีอื่นใด มีบัญชีเดียว ไม่มีบัญชีสำรองนะคะ ใช้บัญชีเดียวเท่านั้น ใครที่ CF แล้วให้โอนบัญชีนี้นะคะ ทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะ ร้านหนึ่งไม่มีระบบดูด ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า ไม่มีระบบดูด ไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเท่านั้นค่ะ ขอเริ่มที่ธูปก่อนเลยค่ะ ลูกค้า ขอเริ่มที่ธูปก่อนเลย ใครอยากได้ธูปพิมพ์ CF 159 บาทจัดส่งฟรี ธูปนะคะหนึ่งทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปแล้ว ลูกค้าอยากขอแนวทางนอยลาวไทย ลูกค้าหยิบออกมา1ชิ้นได้เลยค่ะ หยิบออกมา1ชิ้นจุดออกมาแล้วจะมีตัวเลขสามหลักหยิบชิ้นไหนก็ได้ทำพิธีปลุกเสกมาแล้วลูกค้าขอพรได้เลยขอนอยขอลาวขอรัฐบาลไทย หรือจะจุด1อันแล้วตามแนวทางทั้งวันก็ได้นะคะ ใครอยากได้พิมพ์ CF